ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสีสันค่ะ
สีสันช่วงนี้ไปที่เม็กซิโกนะครับเขามีเรื่องของเครื่องดนตรีที่ประดิษฐ์เองนะครับแน่นอนว่าเครื่องดนตรีที่มีราคาแพงก็จะมีคุณภาพที่ดีตามไปด้วยนะครับแต่ว่าที่เม็กซิโกเขาไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องดนตรีที่มีราคาแพงแต่ว่าพยายามหาจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะก็เป็นแนวคิดของวัยรุ่นที่เป็นนักดนตรีกลุ่มหนึ่ง เนื่องจากว่าเครื่องดนตรีเนี่ยราคาจะสูงเกินไป พวกเขาก็เลยประดิษฐ์เครื่องดนตรีแบบที่ต้องการได้เลย แล้วก็ให้เสียงคล้ายกับเครื่องดนตรีของจริงด้วย จะมีหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
กลุ่มนักดนตรีวัยรุ่นชาวเม็กซิกันนะครับซึ่งใช้ชื่อว่าออเคสตราบาซูราหรือแปลว่าวงออเคสตราจากขยะนะครับซึ่งที่มาของชื่อวงก็คือมาจากเครื่องดนตรีที่พวกเขาเล่นเนี่ยล้วนแล้วแต่ประดิษฐ์มาจากขยะหรือว่าสิ่งเหลือใช้ทั้งสิ้นครับ
เริ่มจากกลองชุดที่เห็นอยู่นี้ค่ะทำมาจากทั้งพลาสติก ทั้งซักผ้า กระทะกล่องแล้วก็จานที่ไม่ใช้แล้ว ก็มาประกอบกันนะคะ จนได้หน้าตาอย่างที่เห็น แล้วก็ให้เสียงที่น่าพอใจด้วยค่ะ เอม มี่อากิรีค่ะ
Instrumentos basura, así los denominamos nosotros, porque están hechos con, con basura.
เป็นมือกลอง คือเธอก็อธิบายว่า ที่ต้องทำอย่างนี้เนื่องจากว่าทุก
Son artefactos a los cuales nosotros les adaptamos
คนยากจน แต่ว่ารักในเสียงดนตรีเหมือนกัน และไม่อาย นะคะ หากใคร
cuerpos o incluso ya los mismos brazos,
จะเรียกว่าเครื่องดนตรีของเขาเนี่ยเป็นเครื่องดนตรี ขยะค่ะ
completamente de, de, de artefactos que encontramos en la basura.
อืมนี่คือ อีกหนึ่งวงที่มีที่มาคล้ายๆกับวงขวดถ้วยถังกระมังหม้อนั่นเองนะฮะสมาชิกในวงต่างก็ภูมิใจกับเครื่องดนตรีที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไวโอลินไวโอลินเขาทำมาจากท่อ
อืม
พี วี ซี นะครับรวมถึงทำเป็ดทำเป็ดนะครับขออภัยที่ดัดแปลงมาจากเครื่องดนตรีจริงแต่เนื่องจากว่าเป็นทำเป็ดที่พังไปแล้วนะครับก็เลยต้องมีการต่อสายเป่าเพื่อให้ได้เสียงอย่างที่ต้องการ
ค่ะสมาชิกในวงนะคะบอกว่าพวกเขาเนี่ยพยายามจะสร้างสรรค์เครื่องดนตรีให้ได้เสียงที่ใกล้เคียงกับเครื่องดนตรีของจริงมากที่สุด และหลังจากลองผิดลองถูกมาหลายครั้งค่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้าจะให้ประดิษฐ์อะไรก็ไม่ยากแล้วค่ะ
อีกอันหนึ่งที่นำเสนอนะครับก็คือเขาเขาภูมิใจมากคือสามารถทำได้ก็คือกีตาร์เบสนะฮะเป็นเบสที่นำเอาฝาครอบล้อรถยนต์นั้นมาใช้ใครเห็นก็ต้องประหลาดใจนะครับแล้วก็ชื่นชมกับแนวคิดที่พยายามจะหาสิ่งรอบๆตัวสิ่งใกล้ตัวนะครับนำมาประยุกต์แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับของนักดนตรีกลุ่มนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีที่มีราคาแพงหรือว่าเครื่องดนตรีจริงๆเนี่ยก็สามารถทำเพลงได้ไพเราะได้เช่นเดียวกัน
ค่ะและสมาชิกในวงนะคะคือเขาต้องการอยากจะแสดงให้เห็นเลยว่าการรีไซเคิลเนี่ยมีประโยชน์ แล้วก็ไม่เพียงแต่เป็นการลดขยะเท่านั้น แต่ว่ายังสามารถสร้างสรรค์เป็นอะไรก็ได้ อย่างสำหรับวงนี้ก็สร้างสรรค์เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้งานได้จริง และหวังว่าจะเป็นแบบอย่างค่ะให้กับผู้คนได้หันมารีไซเคิลกันมากขึ้นค่ะ
แหมกีตาร์มาจากไม้เทนนิสที่ไม่ใช้แล้วนะฮะทำมาเป็นกีตาร์ไฟฟ้าได้ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เหลือเชื่อและอยากจะบอกว่าเนี่ยแหละคือวงดนตรีเพื่อชีวิตอย่างแท้จริงนะฮะเขาพยายามที่จะทำอะไรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
แล้วก็ทำเพื่อเรียกว่าเป็นการสร้างสรรค์ผลงาน
ใช
เพื่อตั่วเขามีความรักในศิลปิน มีความรักในเพลง มีความรักในดนตรีอย่างแท้จริง
อืม ค่ะก็แสดงให้เห็นเลยว่า คือใช้อะไรขึ้นมาทำถ้ามีความตั้งใจจริงก็สามารถประดิษฐ์ได้ทั้งนั้นแหละ
ถูกต้องครับ
อืมยังไม่มีเงินก็ยังไม่ต้องซื้อกีตาร์จริงๆ ประยุกต์แบบนี้ไปก่อนค่ะ
อืม ไปดูอีกคนหนึ่งที่ก็ทำอะไรตอบสนองความต้องการตัวเองเช่นเดียวกันนะครับมาอีกแล้วนะครับไอ้แมงมุมนะครับนายอลังโรแบร์ฉายาไอ้แมงมุมคราวนี้ไปทำภารกิจที่ใหม่ปีนตึกที่มีความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรด้วยกัน
อือฮึ ค่ะก็ครั้งนี้นะคะท้าทายตัวเองด้วยไม่สวมอุปกรณ์อะไรเลยก็คือ
ตามฟอร์มครับ
ลุ้นไปเลยค่ะ ชาวคิวบานี่เขาก็บอกว่าตื่นเต้น แล้วก็เหมือนกับต้องไปร่วมลุ้นเนื่องจากว่าในคิวบาไม่ค่อยมีกิจกรรมแบบนี้ให้ดูสักเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมลุ้นกับภารกิจนี้กันค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่หน้าโรงแรมฮาวาน่าลิเบรนะฮะในประเทศคิวบาชาวเมืองหลายร้อยคนนะฮะมาช่วยกันลุ้นภารกิจท้ามฤตยูของอแลงโรแบร์นะครับชาวฝรั่งเศสผู้มีฉายาว่าไอ้แมงมุมครั้งนี้ไปปีนตึกที่มีความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมตรตามฟอร์มนะครับไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ
อืม
safety ใดๆทั้งสิ้นมือเปล่าเท้าเปล่าแบบนี้ฮะ
อ่าใช่แล้วค่ะและไอ้แมงมุมคนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเชี่ยวชาญในการปีนป่ายตึกสูงมานักต่อนักแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีใครการันตีได้ค่ะ ว่าเขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปทุกครั้งหรือเปล่า
Oh, fantástico. Eso es una cosa muy fantástica.
หนึ่งในผู้ที่มายืนดู
Eso yo nunca lo había visto aquí, subir así por los balcones, o sea, la terraza.
ภารกิจนี้ค่ะ บอ กว่าเขารู้สึกแปลกใจค่ะ เนื่องจากว่า ไม่เคยเห็นใครนะคะออกมาปีนแม้แต่ตามระเบียงเนี่ยในคิวบาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
แต่ว่าเนี่ยฮะก็จริงๆตึกไม่สูงเท่าไหร่นะถ้าเทียบจากว่าก่อนหน้านี้เขาเคยปีนที่สูงสุดระดับโลกมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ซึ่งความสูงเท่านี้นะครับก็ถือว่าน้อยกว่าตึกอื่นๆที่เคยปีนสำเร็จมาแล้วนั่นแหละและด้วยเวลาใช้เวลาเพียงแค่สามสิบนาทีเองนะฮะกับหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมตรเนี่ยโรแบร์ก็ปีนถึงยอดตึกโดยปลอดภัยนะฮะแล้วก็ผู้ชมก็โล่งใจที่ทุกอย่างนั้นเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอะไรเกิดขึ้น
อืม อ่าทางด้านโรแบร์เองค่ะเขาให้ สัมภาษณ์ว่าที่
Mais j'ai aussi toujours su qu'il y avait quand même un, un grand charisme euh,
เลือกโรงแรม แห่งนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ น่าสำคัญ
ici euh, à Cuba. Et, et- et- et bon, du coup, j'ai décidé de venir à Cuba.
ครั้งหนึ่งประธานาธิบดี ของคิวบาค่ะฟิเดลคาสโตรก็ เคยมาพักที่นี่
Et aussi parce que
เขาก็เลยมา
j'aime bien, euh, j'aime bien ajouter un nouveau pays euh, à mon palmarès.
ตั้งใจไว้แล้วว่า โรงแรมแห่งนี้ เนี่ยต้องผ่านฝีไม้ ลายมือของ เขาแน่นอน
Et donc là, le défi,
ครับ
c'était de faire quelque chose officiellement.
ไปดูประวัติของไอ้แมงมุมกันบ้างนะฮะก็ ปีนตึกเนี่ยเริ่มครั้งแรกตั้งแต่อายุแค่สิบสองเท่านั้นนะฮะเนื่องจากว่าเจ้าตัวจับพลัดจับผลูต้องปีนเนื่องจากว่าเข้าห้องตัวเองไม่ได้นั่นเองนะฮะจากนั้นก็เลยติดใจ
อืม
แล้วก็ปีนป่ายผาดโผนเสี่ยงตายท้ามฤตยูแบบนี้ตลอดมา ปัจจุบันเนี่ยเขาปีนตึกไปแล้วเนี่ยแปดสิบ ตึกทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ และได้รับฉายาไอ้แมงมุมค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากที่ปีนตึกเซียทาวเวอร์ในชิคาโกค่ะ ถือว่าเป็นตึกสูงที่สุดในโลกในขณะนั้น และเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอีกครั้งค่ะ กับการปีนตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบที่มีความสูงถึง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตรค่ะ
ตึกท็อป สิบ นี่ความสูงที่สุดในโลกนี่ปีนมาหมดแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นที่ตึกวันวันในไทเปก็ดี
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นที่เปโตรนาสนะครับที่ประเทศมาเลเซียก็ไม่พลาดนะครับที่อแลงโลแบร์จะไปท้าพิสูจน์
อืม
แล้วก็หลายตึกที่เขาไปปีนเนี่ยก็โดนจับด้วยนะฮะแต่ว่าก็ไม่เข็ดนะครับแหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ความสูงแค่นี้นะคะ ถือว่าเด็กๆ แต่ว่าก็อดที่จะร่วมลุ้นไม่ได้เนอะ เนื่องจากว่าถ้าพลาดท่าตกลงมานี้คงไม่ใช่ภาพที่น่าดูแน่ค่ะ
เอาละครับท้ายรายการลากันไปด้วยบรรยากาศของตรุษจีนแล้วนะครับ ช่วงปลายสัปดาห์นี้ก็จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนของชาวจีนกันแล้ว ไปดูบรรยากาศในการจับจ่ายซื้อขายซื้อสินค้านะครับที่จะมาไหว้ในช่วงตรุษจีนที่ไต้หวันครับ
ค่ะ และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันเลย รวมถึงในช่องทางใน Facebook ของเราด้วยค่ะ
ครับติดตามเกาะกระแสโลกนะครับจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาแล้วก็เสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกานะครับกับผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตนะครับวันนี้พวกเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
再靠近一点，好让我能够看得见，人海中也可以分辨，全世界属你最耀眼。只要我喜欢，我就一定要看得见。如果爱情不受视线。